ก็สวัสดีในวันว่างครับผม หลังจากที่ห่างหายไป เนิ่นนานนะครับ ประมาณปีกว่าๆนะครับ จากคลิปล่าสุดที่ลงไป ก็ วันนี้ก็มาวิ่ง ออกกำลังกายเหมือนเช่นเดิมนะ วันนี้วัน อาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายน 2024 นะครับ เห็นว่า มีหมอกลงสวยดีก็เลยอยากจะ ถ่ายเป็นวิดีโอเก็บไว้นะครับ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือที่ผมไม่ได้ ทำวิดีโอเลยนะครับ หลักๆเลยก็คือกล้องที่ใช้พังนะครับ GoPro ประมาณปีกว่าๆแล้วเดี้ยงไม่รู้ว่า มาจากสาเหตุอะไรนะครับ ไม่ค่อยอยากจะใช้โทรศัพท์เท่าไหร่เพราะว่า มันพกพาไม่ค่อยสะดวกนะครับในการ จะถ่าย ประมาณนี้นะครับ เนี่ยบรรยากาศ โอเคครับผม ตอนนี้ก็วิ่งมาได้ประมาณ3 โลกว่าๆแล้วนะ ลืมบอกไปก็คือ ตอนนี้เวลาประมาณ 6 โมงเช้านะครับ อุณหภูมิก็ประมาณ 13 องศานะครับ ที่ญี่ปุ่นตอนนี้ เมื่อวานก็เพิ่งฝนตกไปนะครับ บรรยากาศนี่คือหลังฝนตกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะมีหมอก นี่ครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ สายหมอก กับแม่น้ำ น้ำ ยังเชี่ยวนะครับและขุ่นนะปกติน้ำจะใสมากนะ น่าจะมาจากสาเหตุเมื่อวานที่ว่าฝนเพิ่งจะตกมา แม่น้ำสายนี้ก็ไหลมาจาก หุบเขาโคลังเคนะครับ น่าจะประมาณ 10-20 กิโลครับ ถ้าไปตามแม่น้ำนี้ ก็ว่างๆก็อยากจะมีโอกาสลอง วิ่งไปดูนะครับ เคยปั่นจักรยานไปครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับผม วิดีโอนี้ก็อาจจะถ่ายแบบเรียวๆเลยนะครับเพราะว่า ปกติผมไม่เคยใช้ โทรศัพท์ ถ่ายแบบนี้นะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าอย่าง พวก iPhone นี่มันจะเชื่อมกับ คอมอะไรยากหรือเปล่าไม่เคย ศึกษาดูเลยนะ เดี๋ยวลองถ่ายไปวิ่งไปดูนะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะ โอ้โห บรรยากาศ โอเคครับผม ตอนนี้เรา หลุดมาจากตรงหมอกแล้วนะครับ ก็วิ่งมาได้ จะ5 โลแล้วนะครับ ก็ยังเป็นเส้นเดิมที่วิ่งมาอยู่ เส้น ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปในอุโมงค์นะครับ ช่วงนี้ก็คือผมจะวิ่งค่อนข้างน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่า มันเหมือนไม่ค่อยได้วิ่งมานานแล้วครับ เฉลี่ย อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ5 โล 10 โลนะครับอย่างมาก ทำแต่งานอย่างเดียว ในบรรยากาศ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะเข้าไปในอุโมงค์แล้ว สวนผัก อันนี้เหมือนถั่วบ้านเราเลยนะ ถั่ว เขาเรียกถั่วอะไรไม่รู้ ถั่วเหลือง นะครับ วิ่งผ่านอุโมงค์ นี่ครับผม ตอนนี้เราหลุดมานอกอุโมงค์แล้ว ใครที่เคยดูคลิปก่อนๆก็น่าจะรู้นะ ก็ เป็นเส้นเดิมๆที่เคยวิ่งมานะ มีพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะ ก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่ายจริงๆนะวันนี้พอดี ว่าเจอหมอก แต่ตอนนี้หายเกลี้ยงแล้วครับ น่าจะเป็นที่ตรงนี้มันเป็นหุบเขาเลยนะ มันไม่มีลมผ่านเข้ามาข้างในเท่าไหร่ ดูบรรยากาศ เดี๋ยวผมถ่ายไปเรื่อยๆก่อนนะ ถ้าเป็นแถวบ้านคงมาเล่นแล้วนะน้ำ โอ้ตรงนี้ไม่มีหมอกเลยนะ แดดเริ่มมาแล้วมองเห็น เหมือนเป็นบ้านเก่านะ มันน่าจะร้างไปแล้ว ไม่มีคนอยู่แล้ว อยู่โดดๆเลยนะ โอเค ไปต่อครับผม นี่นะครับผม พอหลุดมาจากตรงหุบเขาก็ จะเริ่มเจอหมอกเหมือนเดิมนะ เหมือนมัน ไม่มีลมผ่านเข้าไปข้างในนะครับ จากเส้นที่เราวิ่งมาเมื่อกี้ ตรงนี้ก็คือ ทางเข้าโรงเรียนมัธยมนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ร้านขายไวน์นะครับ ดูร่องรอยของน้ำนะครับ ร่องรอยของน้ำ ฝนตกมาแบบ 2-3 วันติดเลยนะครับ เป็นหมอก กลับมาเจอหมอกอีกแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปต่อกันครับผม เดี๋ยวจะแพนให้ดูโดยรอบเลยครับ ตอนนี้วิ่งมาได้ 7 กิโลแล้วนะครับ บรรยากาศข้างนอกยังเป็น หมอกเหมือนเดิมนะครับ ก็จริงๆแล้วระยะ ที่เว้นไปประมาณปีกว่าที่ไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็ผมกลับไทยไป1รอบแล้วนะครับ แล้วก็ ไปลงงานวิ่งของ ขอนแก่นมาราธอน แล้วก็ The North Face Trail นะ แต่ว่า ไม่มีวิดีโอสักอันเลยนะครับ เพราะว่ากล้องมันก็เริ่มพังตั้งแต่ตอนที่ผมกลับนะครับ คิดแล้วก็เซ็งๆนะครับ แล้วก็อย่าง โทรศัพท์นี่คือถือถ่ายอย่างนี้คือไม่ค่อยถนัดเลยนะ โอเคให้ดูนี่นะใบไม้ เป็นต้นไม้สีแดงนะไม่รู้มันคือต้นอะไร แต่ว่าที่ ปกติที่เราจะเห็นกันก็คือจะเป็นต้นเมเปิลนะ โอเคเดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วอีกประมาณน่าจะประมาณ 3-4 โลก็น่าจะ ถึง ตรงเซเว่นที่เราเริ่มต้นวิ่งกันแล้วนะ นี่นะครับบรรยากาศรอบๆนะครับ ให้ดู คือ ตรงนี้จะมีหมอกหนาเป็นพิเศษนะครับคือมองอะไรครับไม่เห็นเลยนะ เดี๋ยวให้ซูมดูตรง ในหมู่บ้านคนนะไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า เป็นจุดชมวิวนะ นี่ร่องรอย โอเคครับผมหลังจากนี้ก็คงอีกประมาณ3 กิโลนะครับ ก็คงจะวิ่งจบแล้วนะก็ ระยะทางรวมน่าจะประมาณ10 กิโลนะครับ10 โลกว่าๆวันนี้ก็คงจะจบคลิปไว้ ตอนนี้เลยนะครับ หวังว่าคงจะได้ทำคลิปอีกเร็วๆนี้นะครับผม สวัสดีครับ